ห้า สิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับหุ้น Cloudflare พร้อมจะดมกาวกันหรือยัง มาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะครับก็คือ mission ของ Cloudflare mission ของ Cloudflare ก็คือ to help build a better internet อินเทอร์เน็ตสมัยก่อนเนี่ยนะมันไม่ได้ถูกสร้างมาโดยคำนึงถึงความปลอดภัย หรือเรื่องความรวดเร็วอะไรพวกเนี้ยมันเป็น side project นะครับ แต่ใครจะไปรู้ว่าอินเทอร์เน็ตจะเข้ามามีผลต่อชีวิตเราแบบโคตรๆแบบทุกวันนี้ Cloudflare เนี่ยก็เลยอยากทำให้อินเทอร์เน็ตดีขึ้น แล้วก็ปลอดภัยขึ้น ซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกว่า founder ของเขา Matthew Prince Michelle Zatlyn ที่ยังอยู่กับบริษัทเนี่ยนะ ให้ความสำคัญกับ mission นี้แบบจริงจังเลย นอกจากเขาจะขาย solution ของเขาให้บริษัทต่างๆ แล้วเนี่ยเขายังให้บริการ Cloudflare เพื่อป้องกันการโจมตีจากเว็บต่างๆเนี่ยแบบฟรีๆเลยกับผู้ทำเว็บไซต์เล็กๆทั่วไปนะครับอย่างเราๆ การกระทำแบบนี้ทำให้ Cloudflare ดูดี แล้วก็คนเก่งๆ อยากเข้ามา join กับ mission นี้ด้วยนะครับ ข้อ สอง ก็คือเรื่องของการเติบโต Cloudflare เนี่ยมีการเติบโตแบบ S curve over S curve over S curve เลยนะครับ S curve แรกของเขาที่เขาเคยทำมาแต่แรกก็คือเรื่องของความปลอดภัยเบื้องต้น และตัว ซี ดี เอ็น นะครับที่ช่วยส่งข้อมูลกระจายให้ลูกค้าโหลดข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้เร็วขึ้น ที่ทำอย่างเงี้ยได้เพราะว่า Cloudflare เนี่ยเป็นเครือข่ายนะครับที่รับข้อมูลแล้วก็ส่งต่อข้อมูลให้ลูกค้าเต็มไปหมด แต่เครือข่ายของเขามันไม่ได้จบแค่นี้เหมือนเครือข่ายคู่แข่งอื่นๆที่เป็น ซี ดี เอ็น ทั่วไป เครือข่ายของเขามัน programmable ตรงนี้สำคัญยังไง มันทำให้เขามี S curve ที่ สอง และ สาม S curve ที่ สอง เนี่ยก็คือเรื่องของความปลอดภัยสมัยใหม่ในองค์กรนะครับ ที่เรียกว่า zerotrust หรือ SASE เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยองค์กรเนี่ยจะต้องมี network ของตัวเอง แล้วก็ให้พนักงานเข้ามาเชื่อมใช่ไหม แต่สมัยนี้ในเมื่อคนมี device เต็มไปหมด มีมือถือ มีอินเทอร์เน็ตทำงานบน Starbucks อย่างเงี้ย การโจมตีเนี่ยเข้ามาได้จากหลายทางมากขึ้น และความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากขึ้นไปอีก Cloudflare เลยบอกว่า เฮ้ย network ของเขามัน programmable นี่ทำไมไม่เปลี่ยน network เนี่ยใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยบอกเลยว่าเส้นทางนี้เส้นทางนี้เป็นของบริษัทนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นบริษัทไม่ต้องมี network ภายในแล้ว แต่ใช้ Cloudflare เนี่ยเป็น network หลักๆ ในการให้พนักงานทำงานร่วมกันเลยนะครับ ข้อดีเนี่ยนอกจากจะประหยัดขึ้น deploy ง่ายขึ้น ไม่ต้องมีคนมาดูเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันยังสามารถจัดการสิทธิ์ต่างๆ ได้ดีขึ้น และมีอีกหลายข้อดีเต็มไปหมดเลย ด้วยความที่มัน programmable อย่างที่บอกไป แต่ยังไม่จบนะครับ มี S curve ที่ สาม ก็คือ Edge Computing และ serverless คือนอกจาก Cloudflare จะมี Network เชื่อมกันมีตัวประมวลผลแล้ว ถ้าอัด Database เข้าไปนะครับ มันก็กลายเป็นเหมือน Cloud ดีๆ นี่เองนะครับ ที่ลูกค้าสามารถเขียนแอปพลิเคชัน แล้วก็รันแอปพลิเคชันบน Cloudflare ได้เลย โดยที่ไม่ต้องพึ่ง Cloud เจ้าใหญ่ ๆ เลยนะครับ ถึงแม้ทุกวันเนี่ยสิ่งที่มันทำได้บน network ของ Cloudflare ยังเล็กอยู่เนี่ย แต่เขากำลังขยายความสามารถอย่าง เร่งเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเห็น Cloudflare กลายเป็น Cloud ที่ สี่ เลยก็ว่าได้ ตัว ซี อี โอ เองเนี่ยเขาบอกว่า Cloudflare เนี่ยจะไปจะไม่เป็นเหมือน Big Three Cloud นะครับ Google จี ซี พี Amazon เอ่อ Microsoft Azure เนี่ย แต่นะครับมันก็จะเป็นเหมือน Network ที่ส่งข้อมูลหา Cloud ต่างๆ อีกทีหนึ่งทำให้องค์กรสามารถใช้ service ดีๆ ของ Cloud หลายที่ได้นะครับ โดยที่ต้นทุนต่ำไม่สามารถไม่ถูก lock in อยู่แค่ Cloud ใด Cloud หนึ่ง ไอ้สามเรื่องที่ผมบอกเนี่ยในวิดีโอก่อนหน้าที่ผมอธิบาย Cloudflare ไป ซึ่งแนะนำให้ไปฟังนะครับ ผมบอกว่ามันเป็น optionality ใช่ไหมก็คือมันมีโอกาสที่จะไปทางนี้ได้ไปทางนี้ได้ แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่โอกาสแล้วครับ มันคือ S curve บน S curve ของจริง ของพวกนี้เริ่มมี product market fit อย่างชัดเจน และกำลังจะทำ revenue ให้ Cloudflare แบบจริงจัง ทีนี้มันก็เชื่อมต่อกับข้อที่ สาม นะครับ เพราะว่านอกจาก product market fit แล้วเนี่ย Tailwind หรือแรงส่งที่ทำให้ลูกค้าเข้ามา adopt product ต่างๆ ที่บอกไปเนี่ย มันกำลังมาแรงแล้วมันมี Tailwind ซ้อน Tailwind อีกเหมือนกัน ตัว Security เนี่ยก็มี Tailwind ด้านที่องค์กรต่างๆทั่วโลกเนี่ยให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยของ ไอ ที มากขึ้นมากๆนะครับ ด้วยความที่ ไอ ที เนี่ยกลายเป็นเหมือนแบบ core หลักของทุกบริษัทบนโลกแล้ว Trend Work from Home เนี่ยยิ่งช่วยทำให้ความปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากไปอีก เพราะว่าคน connect network เต็มไปหมดเลย อินเทอร์เน็ตอยู่ทุกที่มี device หลายที่นะครับ และ สาม ไอ โอ ที นะครับกำลังมาแรง อุปกรณ์ basic อย่าง thermostat หรือว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยยังต้องพึ่ง network ในการรักษาความปลอดภัยให้ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยความสามารถในการป้องกันต่ำมาก ในฝั่งของ Cloud Computing เนี่ยก็มี Tailwind นะครับ นอกจาก Cloud Computing เองแล้วเนี่ย เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินคำว่า Multi Cloud นะครับ ที่องค์กรใหญ่ๆเนี่ยไม่อยากจะพึ่ง Cloud ใด Cloud หนึ่งมากจนเกินไป เพราะว่ามันมีโอกาสล่มได้นะครับ และการพึ่งคนใดคนหนึ่งมากเกินไปมันก็ไม่ดีใช่ไหม Cloudflare เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวกลางที่ทำให้ strategy Multi Cloud เนี่ยเป็นจริงได้ครับ นอกจากนี้ยังมีเทรนด์เรื่องของความปลอดภัยของข้อมูล ที่รัฐบาลต่างๆเนี่ยออกกฎมาเต็มไปหมดว่าข้อมูลของคนประเทศฉันนะ ต้องอยู่ในประเทศนี้เท่านั้นออกไปไหนไม่ได้ Cloud ต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในทุกประเทศ แต่เซิร์ฟเวอร์ของ Cloudflare เนี่ยอยู่แบบแทบจะทุกประเทศบนโลกเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำให้ลูกค้าอยากเก็บข้อมูลกับ Cloudflare มากขึ้นไปอีกครับ ข้อที่ สี่ ก็คือ Hardware Software Moat ของ Cloudflare Cloudflare ไม่ใช่เป็นบริษัทซอฟต์แวร์ธรรมดาที่เขียนโปรแกรมอย่างเดียวนะครับ แต่เขาต้องพึ่งฮาร์ดแวร์ที่เขาเอาไปตั้งตามประเทศต่างๆ กว่า สองร้อยห้าสิบ ที่เนี่ย ซึ่งถ้าใครจะทำตามเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับ นอกจากจะต้องมีความเชี่ยวชาญในการเข้าไปติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ตามที่ต่างๆทั่วโลกเนี่ยนะ ยังต้องมี supply chain ของฮาร์ดแวร์ที่ใช้ได้กับทั่วโลก และมีเงินอย่างเดียวไม่พอ ต้องมี traffic ด้วย ไม่งั้นเซิร์ฟเวอร์ที่คุณลงไปเนี่ย เมื่อลงไปปุ๊บ แต่ไม่เชื่อมกับใครในประเทศ ไม่เชื่อมกับ True ไม่เชื่อมกับ เอ ไอ เอส เนี่ย แล้วใครจะมาใช้อินเทอร์เน็ตของคุณล่ะ ด้วยความที่ Cloudflare เนี่ยเขามีคนอยากเชื่อมกับเขาเยอะมากนะครับ เพราะเขาให้บริการฟรีต่างๆเยอะ ก็ทำให้คนต่างๆบนโลกอยากเชื่อมกับเขา การที่มีข้อมูลเนี่ยยังทำให้เขาสามารถเพิ่ม capacity ของเซิร์ฟเวอร์ของเขาได้อย่างแบบทันท่วงที just in time นะครับ ไม่ลง capacity มั่วๆ จนเปลืองงบ หรือว่าไม่ลง capacity ขาดจนทำให้อินเทอร์เน็ตของประเทศนั้นหรือโซนนั้นนะช้าไป ตรงนี้ทำให้เขารักษา reliability ได้ตลอดเวลา มันคือ network effect ที่แรงพอสมควรเลย แล้วก็ป้องกันให้คนใหม่เข้ามาได้ยากครับ ประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็คือ pace of innovation หรือ speed ของนวัตกรรมของ Cloudflare เนี่ยเร็วมากๆนะครับ เขาออก product ใหม่มาแบบอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ และเป็นที่ยอมรับเป็นที่ชื่นชมของ expert ใน industry นี้เลย Cloudflare ในปี สองพันสิบเก้า กับ Cloudflare ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเหมือนเป็นคนละคนคนละบริษัทกันเลยอะจากเว็บที่แบบนักพัฒนาเล็กๆ ใช้เพื่อป้องกันเว็บของตัวเองเล็กๆเนี่ยกลายเป็น product ที่องค์กรใหญ่ๆ อยากจะใช้ได้ผลดีจริง และต้อง consider ว่าจะใช้จริงๆอ่ะ Cloudflare เนี่ยเพิ่งก่อตั้งมา สิบสาม ปี แต่ผมเชื่อเลยว่าถ้าเขายังออก product ใหม่เร็วๆ แบบนี้อยู่เนี่ยนะ ยังมี optionality อีกมาก และในอีก สิบ ปีในอนาคตเนี่ยเขาต้องหน้าตาแบบอลังการกว่านี้อีกเยอะเลยครับ และผลลัพธ์ของ ห้า ประเด็นที่ผมบอกมาเนี่ยก็ทำให้บริษัท Cloudflare เนี่ยนะสามารถเติบโตแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาได้ สามสี่ ปีติดแล้วนะครับ ไม่ชะลอลงเลย และดูเหมือนว่ากำลังจะเร่งขึ้นด้วย เร่งขึ้นด้วยนะครับ ถามว่าเขายังสามารถโตแบบนี้ไปได้อีกนานไหม ผมว่าอีกนานพอสมควรเลย เพราะว่า run rate ของเขาเนี่ยหลักแค่ หนึ่ง billion เองนะครับ ในขณะที่ cloud ใหญ่ๆ อย่าง Amazon Google อะไรพวกเนี้ยรวมกันเป็นร้อย billion แล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับ ต้นทุนก็ค่อยๆลดลง และบริษัทยังคง invest ต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเขาก็แสดงให้เห็นว่ายังมี room ในการเติบโตอีกเยอะเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นมีอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับ Cloudflare เพื่อนๆรู้ไหมว่าอะไร ราคาหุ้นเนี่ยแหละครับ ราคาหุ้นแพงมากๆเลย เพราะว่าตลาดก็คงเข้าใจจุดที่ผมบอกไปเยอะพอสมควรแล้ว ถ้าการเติบโตเขาไม่เร่งแบบมีนัยสำคัญเนี่ย ผมคิดว่าหุ้นตอนนี้ค่อนข้างแพง เอาตรงๆ แต่ตลาดมันมีความ irrational พอสมควรนะครับ อาจจะมีวันหนึ่งที่ราคามันลงมาเยอะ และวันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นวันที่น่าเก็บ แต่ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นความคิดของผมนะ ไม่ใช่ financial advice นะครับ เพื่อนๆต้องไปศึกษากันเองนะ เอาล่ะ เป็นไงบ้างกับ ห้า ข้อที่ผ่านมา เพื่อนๆรู้สึกว่ามันกาวไปไหม หรือว่าถ้ามันไม่กาวไปหรือชอบซีรีส์แบบเนี้ยอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำแบบเนี้ยกับบริษัทอื่นมาอีก สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ไว้เจอกันในวิดีโอหน้าเหมือนเดิม สวัสดีครับ